เป๋ากับน้องหน่อย ขึ้นไปขึ้นไปนะ เอาไปนู่นเอาไปนู่นให้พี่อดิน พี่อดินเอากระเป๋าจากน้องหน่อยลูก เอากระเป๋ากับน้องหน่อย ขึ้นไปขึ้นไปนั่ง เดี๋ยวแม่เอาเฟรนช์ฟรายให้กิน Sit down ถอดรองเท้าออก ถอดรองเท้าออก sit down
ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะ วันนี้เบลก็พาทุกคนไปรับน้องอนาที่โรงเรียนนะคะ ทุกคนค่ะ กิจกรรมของเบลก็ไม่ได้มีอะไรมากทุกๆวันเบลก็จะออกไปส่งของ แล้วก็ไปรับไปส่งลูกถ้าเป็นวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะ เบลก็ถามที่โรงเรียนของน้องอนานะทุกคนว่าเขาปิดเทอมหรือเปล่าคุณครูก็แจ้งมาว่าไม่ได้ปิดเทอมนะคะ เทอมเล็กอ่ะก็คือเทอมที่หนึ่งอ่ะไม่ได้ปิดจะปิดเฉพาะเทอมสองเท่านั้น เพราะว่าเทอมเล็กเขาปิดประมาณ บางโรงเรียนก็ปิดแค่สองอาทิตย์ บางโรงเรียนก็ปิดแค่เดือนหนึ่ง ส่วนน้องอดินปิดเทอมนะทุกคน แต่เปิดเทอมอีกทีก็เดือนอพฤศจิกาวันประมาณวันที่สี่เนาะทุกคนเปิดเปิดเทอมวันที่สี่พฤศจิกา น้องอดินก็ปิดเทอมประมาณเดือนหนึ่ง แต่ทางโรงเรียนก็แจ้งมาอีกแล้วว่า จะมีแบบเรียนซัมเมอร์ด้วยอยากไปเรียนไหมอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะไม่ให้น้องอยู่บ้านมากเกินไป ส่วนเรื่องที่เราจะพากันไปเที่ยวก็ได้แบบ cancel นะทุกคนเฮาสิไปไกลกับบ่ได้เด้บาดนี้เพราะว่าโรงเรียนของน้องอนาบ่ปิดค่ะทุกคนค่ะโอ้ยว่าจะพาลูกไปเที่ยวแบบว่าทะลอกทะเลไปจังสั่นแต่คิดไปคิดมาลูกก็ไม่ได้ปิดเทอมอะไรเนาะคันสิไปกับว่าเวอเพอเบิงกลัวลูกไม่สบงไม่สบายเราก็เลยแบบว่าเออรอไปแบบเทอมที่สองแล้วกันนะเราก็หาเที่ยวใกล้ๆนี่แล้วกันนะทุกคนอุดรขอนแก่นไปจังซั่นไปพอกไหว้พระเนาะเบิ่งสวนสัตว์อ่าชมเมืองไปจังซั่น <laughs> นะน่าจะได้อยู่นะคะทุกคนวันนี้ไปรับลูกกลับมานะคะทุกคนค่ะไม่ได้พาทุกคนไปแวะบ้านพี่เตยแต่อย่างใดเบลก็แวะเข้ามาที่บ้านก่อนเลยเพราะว่าเบลมีกิจกรรมที่ต้องทำเบลอยากทำอ่ะตรงนี้ให้มันเสร็จทุกคนมันจะได้แบบว่าเอาดอกมงดอกไม้มาปลูกนะคะที่เบลบอกทุกคนไว้ตอนแรกว่าจะทำเป็นแบบเตาฟืนเตาไฟใช่ไหมแล้วทีเนี้ยก็มันก็แบบใกล้บ้านเกินไปเนาะถ้าไฟไหม้มันไม่ดีนะมันเป็นลางไม่ดีมันเป็นลางบอกเหตุเลยเด้มันไม่ดีกับบ้านอะไรเงี้ยถ้าแบบบ้านไฟไหม้อะนะทุกคนก็เลยทำเป็น อ่ากระถางดอกไม้แล้วกันเนาะเบลก็เอาล้อรถเก่าที่ว่ายังมีอยู่นี่นะไม่รู้ล้อรถใครอยู่ในบ้านนี่แหละทุกคนเบลก็ไปเก็บมาเนาะตอนแรกมันอยู่ตามพื้นใช่ไหมป้าเบลอ่ะขุดขึ้นมาแล้วก็เอามาอ่าตากไว้ฝนมันตกไปดินมันก็ออกไปทีนี้เบลก็เห็นว่ามันก็ยังใช้ได้อยู่ถ้าเราเอามาตั้งแบบนี้แล้วเราเอาดินใส่เอาดอกคุณนายตื่นสายมาปลูกเนี่ยมันค่อนข้างที่จะดีมากเพราะคุณนายตื่นสายเนี่ยเขาอยู่กับดินน้อยๆก็ได้เขาอยู่กับสภาพอากาศที่แบบว่าอ่าอะไรก็ได้อะทุกคนเขาทนแรงทนทุกอย่างถึกและถึกบึกบึนเหมือนเบลเลยทุกคน <laughs> เบลก็เลยเลือกดอกคุณนายตื่นสายแล้วเขาก็จะชอบบานในตอนสายๆด้วยก็เหมาะสำหรับเรามากเลยเพราะว่าบางทีเราก็ตื่นเช้าบางทีเราก็ตื่นสายแล้วแต่อารมณ์เฮาคือกัน <laughs> นะเราก็เอาดอกคุณนายตื่นสายมาปลูกตรงนี้แล้วกันเบลก็จะเอาดินใส่ข้างในนะคะทุกคนคะตอไม้ตรงเนี้ยอ่าเราอ่ะก็ตัดออกเรียบร้อยนะคะทุกคนค่ะเบลจะ ทำให้มันสวยงามเวลาเฮานั่งอยู่ตรงกระต๊อบตรงนี้มันก็จะดูแบบทัศนียภาพในบ้านของเรามันก็จะดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนะคะทุกคนค่ะบ้านตอนแรกที่เรามาซื้อที่เราเข้ามาอยู่ใหม่ๆแบบรกรกร้างมากเลยทุกคนไม่คิดว่ามันจะออกมาในสภาพนี้เหมือนกันนะข้างในตัวบ้านนี่แทบเบลแทบจะแบบรื้อออกมาอยู่ประมาณเป็นอาทิตย์หนึ่งอะรื้อบ้านแบบกว่าจะออกมาได้สู้รบปรบมือกับตุ๊กแกโอ้โหกว่าจะแบบว่าเผชิญได้เนี่ยก็คือค่อนข้างที่จะยากทาทรงทาสีข้างในบ้านเรียบร้อยแต่ในตัวบ้านเนี่ยเบลก็รู้สึกว่าค่อนข้างมันค่อนข้างโอเคเนาะมันเป็นบ้านธรรมดาบ้านแบบในชนบทบ้านๆนะทุกคนมันไม่ได้หวือหวาอะไรมากก็เลยเบลก็เลยเอาแบบธรรมชาติไปเลยบ่เอาแบบว่า ทำใหม่เอาเปลี่ยนใหม่ต้องทำแบบ modern อะไรอย่างเงี้ยบ่เอาแบบนี้แหละเบลคิดว่ามัน perfect แล้วนะครัวก็ครัวแบบดั้งเดิมบ้านก็บ้านตัวเดิมให้นึกถึงบรรยากาศเดิมๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็ดีเหมือนกันนะแต่เราก็มาจัดข้างนอกอ่าให้มันสวยงามไอ้เรื่องจัดทรงจัดสวนเบลก็ทำไม่เป็นหรอกทุกคนเบลก็ทำไปตามที่แบบเราคิดได้วันนี้ว่าเรามองแล้วมันดูสวยแล้วก็ทำหามันบ่บ่บ่นี่เขาก็เปลี่ยนใหม่อหย่างสินะ <laughs> ทุกคนมันก็ดีอยู่นะเวลาจัดสวนมันก็เพลินไปด้วยไอ้แผ่นสีดำๆที่เบลซื้อมาปลูเนี่ยทุกคนมันค่อนข้างดีดีมากเลยนะเพราะว่าอ่าตรงพื้นที่ตรงนี้มันเป็นดินใช่ไหมแล้วหญ้ามันก็เกิดขึ้นเร็วมากทุกคนเราเอาแผ่นสีดำๆมาปูเนี่ยหญ้ามันไม่ค่อยขึ้นแล้วเอาหินมารองเราก็ไม่ต้องมาถอนหญ้ากันบ่อยๆเออมันก็ดีขึ้นกันดินี่เบลซื้อมารอบที่สองแล้วแล้วรอบแรกเบลซื้อมาทดลองประมาณยี่สิบเมตรโอ้มันเลิศว่ะแล้วรอบต่อไปเบลก็จัดมาเลยว่ะมวนบักไงเลยบาดนี้เราอยากปูตรงไหนเราก็จัดเลยทุกคนเขาก็จัดเลยเนี่ยเบลคิดว่าเบลอ่ะจะทำให้มันเป็นที่นั่งเล่นไปเลยนะทุกคนเวลาฝนตกมาตรงหินสีฟ้ามันมีฝุ่นเยอะก็จริงแต่ว่าเวลามันโดนน้ำหรือว่าฝนตกมามันก็ฝุ่นมันก็จะหายไปทุกคนแล้วเราก็จะทำเป็นกระถางดอกไม้มันทัศนียภาพมันก็จะสวยงามส่วนพืชผักหรือว่าอะไรเงี้ยเราก็เอาไปปลูกตรง เป็นโซนแล้วกัน แล้วด้านข้างก็เป็นที่เบลปลูก ต้นฝรั่งไว้ แล้วก็มีข้าวโพดด้วย ต้นตรงที่ว่าหน้าบ้านที่ทุกคนบอกว่าพื้นที่มันเยอะใช่ไหมมันบ้านเพื่อนบ้านอย่างเงี้ยเขามีต้นมะพร้าวต้นมะพร้าวนี่เป็นเป็นต้นไม้ที่สูงมากแล้วรากมันก็ค่อนข้างยาวเวลาที่เราเอาผักผลไม้มาปลูกมันจะไม่ได้กินทุกคนรากมันจะดูดซึมแร่ธาตุไปหมดเลยผลไม้ที่ว่าเกิดโตทีหลังมันจะไม่ค่อยโตถ้าเราไปปลูกใกล้ๆต้นอ่ามะพร้าวนะทุกคนนะนั่นแหละมันก็เลยปลูกไม่ค่อยได้ส่วนมากเบลจะปลูกผลไม้เบลจะปลูกที่หลังบ้านตรงต้นกล้วยอะไรอย่างเงี้ยซะเยอะกว่าแล้วก็ฝั่งด้านข้างตรงนู้นอ่าต้นมะนาวอันนั้นจะปลูกได้นะทุกคนที่ตรงที่เบลอยู่นะทุกคนเมื่อก่อนนะทุกคนเห็นไหมฝั่งตรงข้ามที่ล้อมรั้วไว้มันเป็นที่เดียวกันนะแต่ว่าคนขายนะเขาเขาอ่าเขาแบ่งขายทุกคนตอนแรกมันมีบ้านอยู่อีกฝั่งหนึ่งใช่ไหมเมื่อก่อนจะเป็นบ้านเขาตรงที่เบลอยู่เนี่ยมันจะเป็นสวนผลไม้เป็นต้นมะม่วงเมื่อก่อนนี่มีต้นมะม่วงต้นมะขามหวานนี่แบบเยอะมากเขาปลูกผลไม้แบบเยอะเลยทุกคนมะพร้าวเอ่ยอะไรเอ่ยมันจะเป็นสวนผลไม้หมดเลยแต่เขาก็แบ่งขายใช่ไหมตาเบลก็น้าเบลป้าเบลแกก็เลยมาซื้อมาซื้อที่เขาก็แบ่งครึ่งหนึ่งเนาะก็แบ่งขายอีกฝั่งทางนี้ก็เป็นของขายอีกนะก็ให้อีกเจ้าหนึ่งเราก็เลยล้อมรั้วไว้แบบเนี้ยเมื่อก่อนมันเป็นสวนผลไม้ทุกคนต้นมะม่วงมันเป็นมะม่วงที่มันไม่เปรี้ยวอ่ะทุกคนอุ้ยอร่อยมากเมื่อก่อนนี่แบบมีแต่ต้นผลไม้ยังไม่มีบ้านนะซื้อไว้ก่อนเป็นที่นะตอนที่เบลยังเป็นเด็กอ่ะกลับมาเบลก็มาเก็บหมากไม้มะขามต้นมะขามที่เบลตัดไปอุ้ยเบลปีนเป็นประจำเลยนะต้นเนี้ยก่อนที่เบลจะไปแต่งงานยังมีอยู่เลยเบลยังมาปีนต้นมะมะขามอยู่เลยพอเราไปแต่งงานใช่ไหมมันก็ผ่านไปห้าหกปีแล้วเนาะมันก็แบบทรุดโทรมตามกาลเวลาแหละทุกคนเพราะมันก็มาอยู่นานแล้วเนาะ พอกลับมาอีกทีต้นมะขามต้นนี้ก็แบบโดนแบบเชื้อราปลวกกินไปแล้วเหลือแบบไม่มีต้นแล้วเหลือแต่ลำต้นอย่างเดียวเราก็เลยจัดการ ตัดนางซะให้นางเป็นแบบที่ประดับของเราแล้วกันนะคะทุกคนค่ะให้มันแบบสวยงามไปเลยเนาะถ้าเราจะทำก็แบบให้มันสุดไปเลยนะเดี๋ยวเบลจะปูเฉพาะตรงที่ว่ามันปูได้ก่อนนะคะทุกคนค่ะส่วนกองดินที่ว่ายังอยู่นะเบลจะเอาไปทำเป็นทางเดินสำหรับเดินไปแปลงผักด้วยเราทำให้มันเป็นเป็นสัดเป็นส่วนเลยเวลาที่เรารดน้ำหรืออะไรอย่างเงี้ยอ่าดินมันจะได้ไม่ยุบหรือว่ามันจะได้ไม่เปียกแฉะเราก็เอาหินไปโรยให้มันเป็นสวยงามไปเลยนะคะทุกคนค่ะหน้าบ้านเอ่ยอะไรเอ่ยแบบเนี้ยเบลจะทำให้มันสวยๆเบลก็เลยสั่งดินมาเพิ่มเดี๋ยวเอาดินกองนี้ให้มันแบบเหลือน้อยๆก่อนแล้วค่อยมาปูให้มันเต็มแล้วก็ถางหญ้าถางอะไรออกจากบ้านรกร้างไม่มีคนอยู่เนาะกลับมาคราวนี้มีคนอยู่บ้านมันก็ดูสดใสมากยิ่งขึ้นนะทุกคนเบลอยากคงความเป็นแบบชีวิตบ้านๆแบบนี้ไว้นานๆนะตัวบ้านหรือห้องครัวหรือศาลาหรืออะไรก็แล้วแต่นะทุกคนดูมันดูแบบเดิมๆบ้านๆเป็นชีวิตแบบบ้านนอกอะไรอย่างเงี้ยมันดูแบบ มองไปทีไรมันก็สบายใจทุกทีนะมันเป็นยังไงไม่รู้เบลรู้สึกว่าเบลมองมาบ้านทีไรแล้วแบบเออมันสบายใจดีน่านั่งอยู่ศาลาคนเดียวอย่างเงี้ยเบิ่งผู้บ่าวหล่อๆไปจังซี่โอ้ยมันเป็นอะไรที่แบบว่านะไม่ได้ครอบครองแต่ว่าแค่มองก็สุขใจแล้วอะไรประมาณนี้ <laughs> นะมโนไปอยู่คนเดียวซาเบลมโนแจมอีหลีจ้า <laughs> เบลเกลี่ยหินห้าวันติดแล้วนะทุกคนวะทำตรงถนนแล้วก็มาทำตรงนี้เบลทำเบลทำติดต่อกันห้าวันติดแล้วขนหินนะรู้สึกปวดหลังมากเลยทุกคนมันเป็นงานที่แบบว่าใช้พลังมากแล้วแบบเหงื่อท่วมตัวอุ้ยมันนะทุกคน <laughs> เหงื่อท่วมตัวนี่เป็นอะไรที่สุดยอดพอขนหินขนอะไรเสร็จนะทุกๆเย็นใช่ไหมหลานเบลเขาจะเลิกโรงเรียนอย่างเงี้ยเขาก็จะมาแล้วสี่โมงครึ่งก็จะมาแล้วมาพร้อมตีแบดเป็นกีฬาที่แบบยอดฮิตแล้วก็ทำเป็นกิจวัตรประจำวันไปแล้วค่ะทุกคนค่ะตีแบดไม่ได้ตีเป็นขนาดนั้นเรารู้สึกว่าโต้โต้ลูกแบดน่ะโต้ไปโต้มาแล้วมันได้ออกกำลังกายขาเบลที่ว่าเบลตกบันไดตอนนั้นน่ะจากที่มันแบบยังแบบขัดขัดมันเจ็บอยู่อะตอนนี้ก็แบบโอเคแล้วนะทุกคนเล่นเล่นไปเล่นมาเบลก็วิ่งได้สะดวกสบายเมื่อก่อนเบลคิดว่าเบลจะวิ่งไม่ได้แล้วนะเพราะว่ามันก็ตกแรงเนาะทุกคนแล้วตัวเราตอนที่ตกลงมาเราไม่คิดว่าตกแรงขนาดนั้นแต่ว่าพอได้มาเจ็บจริงๆโอ้คุณเอ้ยสามสิบเอ็ดแล้วเด้อกระดูกคอหัวเข่ามันก็บ่ได้คือเก่าเด้อร่างกายมันก็บ่ได้แบบคงที่ตลอดเวลานะคะมันก็แบบกลับมาสภาพเดิมไม่ได้แต่ว่าตอนนี้คือเรียนได้แบบสภาพเดิมนะบ่บ่บ่ขาเป๋แล้วนะคะก็แบบวิ่งได้แบบดีแล้วทุกคนอืมเล่นกีฬาเล่นไปเล่นมาเออมันก็กลับคืนร่างเหมือนกันเนาะเบลกับว่าเบลฟิตอยู่ผู้นึงละไปคนคนหนึ่งเลยที่ฟิตและถึกและบึกบึนมากค่ะบ้านช่องก็ต้องสะอาดสะอ้านตลอดเวลาเห็นมันหกมองได้ ก็บ่เหลือใจแท้เด้อก็บ่มีแห้งเหตุบางที่ก็เป็นแบบนี้นะทุกคน <laughs> แบบอยากทำอยากทำนะแต่ว่ามันเวลาก็หมดไปแล้วค่ะทุกคนค่ะเกลี่ยหินตรงนู้นเสร็จใช่ไหมเบลก็อ่าหลานมาก็จะพร้อมจะตีแบดเบลก็เลยบอกหลานว่าเดี๋ยวขอเก็บทำความสะอาดตรงนี้ก่อนเดี๋ยวเอาขยะไปทิ้งแล้วก็อาจะมาตีแบดพอตีแบดกับหลานจนมืดจนค่ำแล้วสนุกมากทุกคนตีกันจนมืดจนแบบมองไม่เห็นอยากมีสปอตไลท์สักอันเอาไว้ตีตีแม้นจนฮอดเที่ยงคืนแล้วไปเอาผู้ใดสินอกกอดกันค่ะ <laughs> ตีแบดเสร็จก็จับลูกอาบน้ำนะคะให้เด็กๆเข้าไปอาบน้ำกินคงกินข้าวอะไรเรียบร้อยจัดแจงลูกเรียบร้อยเขาก็เล่นไปตามภาษานะคะทุกคนก็ให้เข้าไปอยู่ในห้องดูการ์ตูนการ์ตูนไปเนาะวันนี้เบลก็เลยจะมาทาสีเบลคิดว่าจะทาตั้งแต่ตอนกลางวันแล้วแหละหลานมากลัวว่าหลานจะน้อยใจบ่ได้ตีแบดทั้งอยากออกกำลังกายนำเบลก็เลยไปตีแบดก่อนตกเย็นมาก็เลยจะมาทาสีทุกคนล้อรถน่ะถ้ามันยังเป็นสีดำอยู่มันก็ยังเป็นพื้นๆธรรมดาใช่ไหมแต่ว่าถ้าเราตกแต่งทาสีเข้าไปน่ะนางก็จะสวยงามตอนแรกเบลว่าจะเอาสเปรย์สีเงินที่เบลซื้อมา ฉีดรถซาเล้งนะ มันไม่พอทุกคนเบลก็เลยฉีดเฉพาะต้นไม้ไปก่อน ส่วนตัวล้อรถน่ะเบลมีสีที่ยังทาบ้านยังเหลืออยู่ก็เลยเอาออกมาทาค่ะทุกคนค่ะ ทาล้อรถให้มันเป็นสีขาวเลยนะ เป็นสีขาวยังไงก็เลิศ สีขาวยังไงก็เข้ากับทุกสีเนาะ ถ้ามันเป็นสีแดงเป็นสีเขียวมันก็มันดูแบบดูแล้วมันสวยแต่ตอนแรกลำดับต่อไปมันก็จะเบื่อ แต่ถ้าเป็นสีขาวน่ะมองยังไงก็ไม่เบื่อทุกคน วันนี้บรรยากาศตอนมืดๆนะทุกคน เบลทำอยู่ประมาณทุ่มหนึ่งแล้วนะนี่ตอนนี้ก็คือเป็นเวลาหนึ่งทุ่มแล้ว ไม่ค่อยมียุงนะทุกคนฝนก็ไม่ตกด้วย แล้วก็ลมก็พัดโกรกเข้ามาดี อากาศไม่ได้ร้อนขนาดนั้นทุกคน ทำงานแบบชิลเลย แบบทำแบบทาสีเบลทำได้ยันเที่ยงคืนเลยถ้าบอกค่ายันพี่รอคอยไปแล้วเด้นี่ <laughs> ไม่ได้กลัวผีกลัวอะไร กลัวคนนี่แหละทุกคน เพราะว่าเราเปิดไฟแล้วห้องบ่ปิดไฟจริงๆนะย่านผู้แผ่ผู้บ่าว เอ๊ะทำไมไม่นอนเข้ามาคุยจักหน่อยก่อนนะ <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ อย่ามาคุยกับฉันได้ฉันปากกึก <laughs> ห้ามมาคุยกับฉันเด็ดขาด ฉันบ่สนทนากับผู้ใดทั้งสิ้น แต่ฉันบ่รู้จักเป็นไวยกรณ์ฉันไม่ไม่สนทนาค่ะ <laughs> อย่ามาคุยกับฉัน <laughs> ตั้งแต่ทาสีบ้านไปก็ไม่ได้ทาสีนานแล้วเนาะ เวลาทาสีนี่มันมันมือมากเลยนะทุกคน เป็นคนที่ชอบทาสีมากๆ ตั้งแต่ทาบ้านแล้วโอ้อยากทาไปทั่วทั้งหมดเลย <laughs> ทั้งกำพงกำแพงนี่อยากทาไปทั้งหมด แต่ว่างบประมาณมันก็ใช้เยอะ สีถังหนึ่งมันก็ว่าไม่น้อยบาท กำแพงอันนึงมันก็ใช้เงินเยอะมากเลยนะทุกคน เราก็ทำไปทีละเล็กละน้อยแล้วกันเนาะ ทาตรงนี้เสร็จเรียบร้อยหันไปเห็นกระถางดอกไม้ที่น้าเบลปลูกไว้มั้งทุกคน มันก็สีมันก็ไม่สวยแล้วเนาะ ย่านเพิ่นน้อยใจ เอาท่าตกแต่งให้น้ำแน่จักหน่อยนะคะ ย่านกระถางนี่มันเสียใจพ่อยต้นไม้ฉันก็สิแบบตายไปน้ำฉันก็เลยแบบเอาจัดให้อาบน้ำอาบท่าทาปงทาแป้งให้เรียบร้อยขาวปุ้ยลุยอยู่บาทนี่ <laughs> เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะ ทุกคนซุ้มอะไรเราก็โอเคแล้วในตัวบ้านตัวอะไรเราก็เลิศแล้วนะ ด้านนอกอะไรอย่างเงี้ยโอ้เหลือแต่ว่าเราจะปลูกผักอะไรบ้างทำยังไงให้มันแบบว่าผักของเราสวยงามบ้างนะคะ ทุกคนทาสีเสร็จเรียบร้อยทั้งสองอันก็เป็นประมาณนี้เลยค่ะ ทุกคนค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเกือบสองทุ่มแล้วนะคะเบลก็จะไปอาบน้ำแล้วก็สระผมพาเด็กๆเข้านอนบริษัทผมสองมือคัน คันทุกคนค่ะ อยากเกาหัวแรงๆแบบเกาแบบสาใจเลยนะ หอยทงหอยทากเห็นว่าเฮาทาสีขาวโอ้อะไรทำไมสวยจังเลย ขอหนูขึ้นไปได้ไหมคะ หอยทากว่า หอยทากเยอะมากทุกคน ต้นกล้วยเบลตายไปหลายต้นแล้วเพราะว่านางกัดกินแบบเก่งมาก ฟันนางคงจะแบบชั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 บเลย สภาพเบลดูไม่ได้เลยทุกคนขอตัวไปอาบน้ำแล้วก็เข้านอนนะคะสำหรับวันนี้ก็ลาทุกคนเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ